เดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยสุดท้ายแล้วนะครับกับการตามหาเจ้าหญิงกับกิจกรรม Z'Cool Princess Search ครับวันนี้เรายกขบวนกันมาจัดเต็มนะฮะกับการตามหาสาวสวยครับที่จะเป็นว่าที่เจ้าหญิง Z'Cool คนต่อไปนั่นเองครับเราอยู่ที่นี่เลยกับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนั่นเองครับกิจกรรม Z'Cool Princess Search นะครับได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับต้องบอกก่อนว่านักศึกษามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญแต่ละคนเนี่ยดูดีมีสไตล์มากๆเลยครับแต่ว่ามีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับที่จะได้ใส่มงกุฎเป็น Prom Queen ครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะดูดีมีสไตล์เหมือนที่ผมบอกหรือเปล่าตามเลยดีกว่าครับสวัสดีครับชื่ออะไร
ชื่ออันค่ะ
มีสีผมที่แบบชื่นชอบเป็นการส่วนตัวเปล่า
แดงค่ะ
สีแดง สีนี้บ้างไม่ใช่นี่สีบลอนด์
ไม่ใช่ค่ะสีนี้
แต่ว่าอยากจะทำผมสีแดง
ใช่ชอบทำสีผมค่ะ
โอเค ยังไงก็เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ร่วมสนุกด้วยแล้วกันนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะได้ค่ะ
มีสีผมไหนที่แบบโดนใจคิดว่าอยากจะทำมา
สีบลอนด์
สีบลอนด์เลยเหรอ ต้องการเปลี่ยนลุค
ไม่ถึงกับบลอนด์ค่ะ
ไม่ต้อง ก็อยู่ที่นี่กับ ABAC นะฮะก็ต้องแบบรุ่นฝรั่งนิดนึงชวนเพื่อนๆมาโหวตด้วยแล้วกันนะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับสำหรับสาวๆ คนไหนนะฮะที่พลาดโอกาสในวันนี้ไปไม่ต้องเสียใจครับ ยังมีอีกหนึ่งโอกาสนะครับเพียงแค่คุณครับหยิบมือถือของคุณนะครับถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์ของ lolane Z'Cool นะครับแล้วเข้าไปอัปโหลดได้เลยนะครับที่ Facebook Fanpage ของ lolane Thailand ครับอย่าลืมเด็ดขาดครับใส่ชื่อนามสกุลอีเมลและเบอร์ติดต่อกลับด้วยแล้วกันนะครับต้องบอกก่อนนะฮะตอนนี้ใกล้หมดเขตแล้วนะครับสามารถร่วมสนุกได้แต่ตอนนี้วันนี้เลยครับจนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ครับและวันนี้นะครับเรามาอัปเดตสาวๆทั้ง5มหาวิทยาลัยมาให้ดูครับว่าใครครับที่จะได้เป็นเจ้าหญิง lolane Z'Cool คนต่อไปครับอยากให้ใครเป็นเจ้าหญิง Z'Cool ก็ต้องรีบมากดไลค์กันนะครับกดโหวตเพียงแค่คุณนะครับเข้าไปที่แฟนเพจของ lolane Thailand ครับก็จะได้เห็นสาวๆสวยๆนะครับที่มาร่วมสนุกกันอย่างล้นหลาม อยากให้ใครเป็นเจ้าหญิงก็ต้องรีบเข้าไปกดไลค์เพราะทุกๆ1ไลค์นะครับจะเท่ากับ 1 คะแนน หรือแค่ตัดชิ้นส่วนหน้ากล่องของ lolane Z'Cool พร้อมเขียนเบอร์ผู้เข้าประกวด แล้วส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นมาหน้าจอตอนนี้นะครับเท่านี้ก็จะได้รับเพิ่มอีกกล่องละ 50 คะแนนครับอย่ารอช้าครับมาโหวตคะแนนให้กับคนที่คุณชอบกันเยอะๆนะครับติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะครับที่ www.facebook.com/lolanthailand ครับและรายการโกไกด์เดี๋ยวเราจะอัปเดตความเคลื่อนไหวมาฝากกันนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับกับ lolane Z'Cool สีที่แฟชั่นนิสต้าแนะนำแกะกล่องพร้อมทำสีครับ
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง